อืม อืม สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินแซ่บกับเฟรม Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้เฟรมจะมากินไข่เวียดนามนะคะ ไข่ลูกเวียดนามนะคะ ไข่ช็อต ไข่ช็อตลูกเวียดนามนะคะ วันนี้จะมีชื่อว่า จะมีนามว่า ไข่ เวียดนาม ลูกช็อตนะคะ ค่ะยังไงน้องเฟรมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้น้องเฟรมนะคะ ทั้งช่อง ทั้งทาง Facebook และทาง YouTube นะคะ ยังไงน้องเฟรมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อ่า มา แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง กินด้วยกันนะคะ อันนี้เป็นไข่ลูกเวียดนามนะคะ เฟรมก็จะปอกใส่แล้ว เป็นช็อต เป็นช็อตไข่ช็อตมาแล้วนะคะ เฟรมก็จะมี ไข่กระเทียมนะคะ บีบมะนาวใส่นิดนึง อันนี้ก็เป็นน้ำพริกข่า ที่เฟรมตำนะคะจะเป็นน้ำพริกข่านะคะ แล้วก็กระเทียมโทนนะคะ อือหือ ทุกคนยั่วมากเลย โอ้โห เอาคำเดียวเลยนะคะ เฟรมจะใส่คำหนึ่งเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม อืม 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 ผักแก้มก็มีอะไรไม่มากค่ะ เดิมๆค่ะ มะระขี้นก รากชู กระเทียมโทนดองค่ะ อืม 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 เปรี้ยวสะใจอร่อยมากค่ะ อันนี้เฟรมจะใส่ช็อตนี้เฟรมจะใส่ทั้งหมด หกลูกนะคะ เออสองลูกนะคะ เอามา เอาลูกนึงก่อน อืม คนน้ำเยอะมาก ดูนะคะ น้ำจิ้มแบบเยอะมากเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ อืม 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 โคตรสะใจเลยค่ะ อืม ช็อตที่สามนะทุกคน อือหือ ไข่ลูกระยะที่สองนะคะ เดี๋ยวช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวเฟรมจะทิ้ง เฟซบุ๊ก คนที่ขายให้นะคะ พี่ปายนะคะ ส่งชัวร์อร่อยรับประกันนะคะ เด็ดมากค่ะ ร้านนี้บอกเด็ดมาก อืม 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 ใบชะพูนะคะ อืม ดับคาวค่ะ อืม บรรยากาศก็ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ ไฟก็ดับไฟเพิ่งมา อืม อืม มะระขี้นก หวาน รสชาติก็จะออกมันๆนะคะ ไข่ อืม นี่คืออันนี้เป็นไข่ไข่แดงนะคะ เยอะมาก อืม ไข่แดงจะมัน อร่อย อืม ให้มาชิมไข่ขาว อันนี้เป็นไข่ขาวส่วนมากเขาจะไม่ค่อยกินกันนะคะ แต่เฟรมว่ามันอร่อยนะ มันเป็นด้านๆเป็นหงึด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  อืม อืม อืมอร่อยมาก อืม อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นระยะแรกไหมคะ เพราะว่า น่าจะเป็นไข่แล้วก็ดูข้างในนะคะ มันจะให้ดู อุ้ย ข้างในมันเป็นอย่างนี้ มันระยะไหน ลองกินดูเนาะ อืมเยิ้มๆเลยค่ะน้ำจิ้มอืม วิธีกินให้อร่อยนะคะ อ้าปากกว้างๆเลยค่ะ อืม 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 โคนอร่อยมาก อืม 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 บีบมะนาวใส่ อืม ทุกคนเด็ดมาก สั่งพี่ปายทีไรอะ คุ้มมากเลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ หนึ่งแผงสามร้อยแปดสิบส่งฟรีเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเฟรมเดี๋ยวเฟรมจะให้ Facebook ทางพี่ปายสอบถามเลยนะคะ อร่อยมาก นะคะ ช็อตสุดท้ายแล้ว อืม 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 อร่อยมากค่ะ คุ้มมากเลยนะคะ ทุกคนดูน้ำจิ้มเฟรมปั่นเองนะคะ อร่อยมาก กัดมะระขี้นก อืม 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 น้ำจิ้ม อืม เด็ดมากค่ะ ดับคาวได้นะคะ คนวันนี้เฟรมก็ <coughs> อิ่มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงใครชอบคลิปนี้ หรือว่าใครไม่กินไข่ลูกนะคะ เฟรมก็ขออภัยด้วยนะคะ หรือว่าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเฟรมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ